สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กลางทุ่งกลางท่ามาสังเกตเบิ่งฝนฟ้าฝนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ครึ้มแบบนี้นะเบิดมื้อแต่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม ก็บ่แม่นเพราะว่าอากาศมันเย็นเด้ อากาศบ่ร้อนอบอ้าวอากาศเย็นสำบายอยู่ลมช่วยช่วยอยู่อ่ามื้อนี้ตอนเช้าตอนนี้เจ็ดโมงปลายนี่ก็คือกันพี่น้อง อากาศเย็นแต่เช้าเลยลมชุยชุยเย็นสำบายอ่างัวควายก็สำบายแน่เนาะครับเนาะแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังบ่ทันขึ้นเด้นี่พระอาทิตย์นี่เบิ่งติล่ะพระอาทิตย์ยังบ่เห็นเลยพุ่นน่ะพระอาทิตย์โผล่มาหน่อยนึงพุ่นน่ะอ่าพระอาทิตย์โผล่มาหน่อยนึงแต่ว่าเบิ่งโดยรอบแล้วทางพี่มันครึ้มหลายนี่มืดเลยมืดแบบแบบแบบฟ้าฝนฟ้านี่เนี่ยนะแต่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าบ่หรือว่าจังใดก็บ่ต้องติดตามอ่าอุตุหรือว่าแจ้งเตือนในส่วนของแต่ละจังหวัดอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะว่ามันแม่นฟ้าฝนอยู่บ่แต่ว่ามันถ้าฝุ่น พี เอ็ม มันบ่มันมันบ่เย็นเด้มันร้อนอบอ้าวอยู่เนาะครับเนาะมันร้อนอบอ้าวอยู่แต่ว่ามื้อนี้นี่แห้งเย็นหลายกว่าเมื่อวานเย็นเย็นเติบอ่าพยากรณ์ว่าน่าจะเป็นฟ้าเป็นฝนหั่นล่ะจังหวัดโคราชตกแล้วพี่น้องเอ้ยจังหวัดโคราชเนาะครับเนาะอ่าผู้ใส่ TikTok รายหนึ่งเพิ่นได้แจ้งรายงานมาอ่าเดี๋ยวพ่อใหญ่การจะให้ไปชมคลิปไปเบิ่งครับนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าโคราชฝนตกแล้วเมื่อวานตกตกแห้งเติบว่าซั่นน่าจะตกกลางคืนของของคืนเมื่อวานนะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งสภาพแล้วมันมืดมันครึ้มมันมืดนะแน่มันบ่แม่นกลางเว้นน่าจะตกตั้งแต่คืนก่อนนั่นล่ะอ่าน่าจะตกตั้งแต่คืนก่อนแล้วล่ะคืนวันที่เจ็ดน่ะอ่ามื้อนี้วันที่แปดแล้วเนาะก็เพิ่นว่าตั้งแต่วันที่หกมานี่เพิ่นว่าฝนฟ้าฝนมันสิเข้าโดยเฉพาะวันที่ถึงวันที่เก้าว่าซั่นถึงวันที่เก้านี่แต่ว่าแจ้งเตือนเข้าใดฝนก็บ่ตกจักเที่ยบ้านพ่อใหญ่การอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญบ่มีฝนพี่น้อง <laughs> อยากให้มันตกอยู่เบิ่งต่อเฟียงติละนะเบิ่งต่อสร้างเข้าฟางเข้าติละนะเออมันแห้งจนฮู้บ่จังบ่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 ฮู้สิเว้าจังไดเลยเนาะครับเนาะมันแห้งจนกรอบหมดเลยน่ะนะเออหญ้าก็บ่เกิดเด้งัวก็บ่กินพร้อมแบบนี้เนาะครับเนาะงัวก็บ่กินพร้อมเพราะว่าหญ้ามันบ่เกิด มันมันแห้งขอบนะนะมันแห้งจนเฮาไปเตะใส่นี่ผุยผงเบิดความแห้งแล้ง ก็รอคาดว่ารอบนี้เพิ่นว่าพายุมาแบบรุนแรงก็อยากให้มันเข้าแน่เนาะครับเนาะตกสักรอบสองรอบก็ยังดีนะให้น้ำมันหงอะเจาะอะแจะก็ยังดีเพราะว่าอย่างน้อยนี่ที่จริงมานี่นาพ่อใหญ่กานต์บ่อึดหญ้าเลยเด้ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับนะบ่อึดหญ้าเลยเพราะว่าคู่นั่นน่ะช่วงหน้าฝนมานี่หญ้าตึบเลยหญ้าหญ้าปลูกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ หญ้าปลูกทั้งนั้นเลยเนี่ยคูดิ เอ่อคูใหญ่ๆคูใหญ่เด้บ่แม่นคูน้อยๆเด้พี่น้อง เอ่องัวสองตัวนี่กินบ่เบิดเบิดปีนะ ช่วงหน้าฝนน่ะแล้วมาคูนี่อีกบัดนี้คูนี่อีกบัดนี้เบิ่งติล่ะ ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วเพราะว่าหญ้ามันหลาย แต่ว่ายามแล้งมาเนี่ยบ่เห็นเห็นแต่ขี้ดินบัดนี้ <laughs> เห็นแต่ขี้ดินเนาะนะ เออแล้วก็แจ้งเตือนอีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง ในส่วนของ ฟ้าฝนนี่ถ้ามันตกพ่อใหญ่กานต์ว่าน่าจะตกแบบรุนแรง แต่ถ้ามันบ่ตกมาแดดมันออกนี่ก็ออกมันแดดก็แผดเผาแบบรุนแรงคือกัน เออ บางหม่องสี่สิบกว่าองศานี่ซึ่งเป็นประวัติการเลยประวัติศาสตร์เลยมันบ่เคยฮ้อน ถึงปานนี่เต็มที่ก็สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้านี่เนาะครับเนาะก็ถือว่าฮ้อนสุดๆแหละสู่ปีเนี่ย อ่าก็ถือว่าฮ้อนสุดๆแหละสู่ปีแต่ว่ามาปีนี้ฮอดสี่สิบองศาก็มีสี่สิบสององศาก็มี โอ้ก็เฝ้าระมัดระวังเด้อ เออถ้ามันฮ้อนหลายก็ มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพพร้อมเด้ อ่าแสงแดดตอนนี้มันแผดเผาเข้ามานี่ มันเป็นอันตรายต่อต่อสุขภาพระวังเป็นมะเร็งผิวหนังพี่น้อง โดนแดดหลายๆอ่ะเพราะว่ามันมันก็มีส่วนเนาะครับเนาะตามที่ อ่านทางหนังสือหนังสือมาอ่าคุณหมอเพิ่นก็แจ้งเตือนมาเนาะครับเนาะ อ่าถ้ามันฮ้อนหลายก็ แดดมันเผาหลายมันก็อันตรายต่อสุขภาพหั่นละ แต่ว่าถ้าหากว่า แต่ว่าถ้าหากว่า แดดที่มันมีประโยชน์กับเฮาก็คือแดดตอนเช้าเนาะครับเนาะแดดตอนเช้าๆนะเออแดดอ่อนๆจังซี่นี่ เช้าแลงนี่จังซี่นี่ เห็นบ่ตอนเช้าๆเด็กน้อยออกใหม่เด็กเด็กน้อยเกิดใหม่นี่เหลืองๆโตเหลืองๆนี่เพิ่นก็มาอบแดดเด้อบ่นี่ เออแดดอ่อนๆเนี่ยเพิ่นว่ามันมีประโยชน์มีวิตามิน อ่าแต่ว่าถ้าแดดมันรุนแรงตอนเที่ยงตอนบ่ายไปแล้วนี่โว้ย มันมันถึงขั้นว่า สี่สิบองศาจังสี่ สามสิบแปด สามสิบเก้าองศาจังสี่นี่พี่น้องมันเป็นอันตรายนั่นนะ บางทีก็เป็นวิ่งหน้ามืดตาลายเด้อครับเด้ออย่าไปออกแดด ก็รอเบิ่งว่ามื้อนี้อีกมื้อนึงพยากรณ์ว่าถ้าตกก็ตกมื้อนี้ล่ะ ถ้ามันบ่ตกมันก็จะเลยแล้วเด้อบ่เด้ทางภาคอีสานเฮา อ่าถ้ามันบ่ตกนี่มันน่าจะเลยเลยล่ะทางภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ ไปแล้วบัดนี้เออฟ้าฝนก็ได้ น่าจะไปเลย จะบ่ตกแล้วเด้อบัดนี้ รอบไหนบ่ฮู้ล่ะอีกรอบนึงสิมาน่ะตอนไหนบ่ฮู้ล่ะมันสิมา เออ รออยู่นี่คือเก่า พ่อ พ่อใหญ่กานต์ปลูกข้าวโพดไว้ตายเบิด แห้งคอลอ <laughs> เออ ปลูกหยังก็บ่ได้กิน เบิ่งต้นกล้วยติละนี่พี่น้องเอ้ย ความแห้งแล้งของบ้านเฮา เบิ่งติละเนี่ย ต้นกล้วยจน <laughs> ต้นกล้วยนี่ถือว่าอยู่ได้ดีที่สุดละ น้ำหลายพร้อม แต่ว่ามันบ่มีน้ำใต้ดินให้ดูด มันก็แห้งตายคือกันนั่นน่ะเนาะครับเนาะ เอาโตบ่รอดคือกัน ต้นกล้วยก็ได้ อ่า แห้งเบิด ผักไม้ไส้หญ้า ปลูกหยังก็บ่งามเด้ อ่า ปลูกหยังก็บ่งาม มัน มันก็ยังที่บอกไว้หั่นล่ะ มันฮ้อนโพดนี่ล่ะเนาะครับเนาะ อ่า ความรุนแรงความแห้งแล้ง น้ำในดินมันก็แห้งไปนำ ก็เลยเฮ็ดให้ ก็เลยเฮ็ดให้แล้งเกิน เฮ็ดหยังก็บ่งามแล้ว ต้นกล้วย เบิ่งกล้วยยามแล้ง กล้วยยามแล้ง เพิ่นพ่อใหญ่กานต์เบิ่งติล่ะนี่ เออ พ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่งนี่ ที่จริงมาถ้ามัน มันน่าจะหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ หน่วยใหญ่แล้วก็จะตึงกว่านี้นะเนี่ย เบิ่ง อันนี้หน่วยน้อยไปเลย หน่วย หน่วยน้อย หน่วยสั้น <laughs> กล้วย <laughs> เออ ตะไคร้ก็ยุบเบิดเบิดเลยนะ มึงตะไคร้ติล่ะ <coughs> นี่แหละครับ ความแห้งแล้ง มันอันตรายอยู่เด้อเนาะครับเนาะ เออ มันอันตรายอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้เฝ้าเบิ่งระมัดระวังว่า มื้อนี้ฝนสิตกอยู่บ่ ภาคอีสานเฮา หม่องไหนตกก็รายงานพยากรณ์เด้อ เข้ามาเว้ามาจากันพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา มาเว้ากันว่าพื้นที่ใดได้ฝนเนาะครับเนาะ เออ เอฟ ซี ทางพนมไพรเพิ่นว่าฝนตกอยู่นับได้ประมาณห้าเมตรว่าซั่นเมื่อวานน่ะ ก็ยังดีพี่น้อง <laughs> บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่บ่มีจักเม็ดล่ะ อำนาจเจริญอำเภอเมืองบ่มีจักเม็ดเลย บ่มีปอกๆแป๊กๆเลย ให้ดีใจให้ชื่นใจจักหน่อยก็ยังดี หัวฝนตกแล้วนั่นนี่ <laughs> อันนี้บ่มีเลยเนาะ โอ้ย จักสิว่าจังใดล่ะ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ